ทุกท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ ผมพามาตกปลาช่อนครับข้างทางผมก็จะมาเลาะหาตีไปเรื่อยๆครับตอนนี้ผมก็มาเจอหมายป่าบัวครับ เดี๋ยวจะลองตีหมายนี้ดูครับว่ามันจะกินหรือไม่กินครับ ก็วันนี้ก็ใช้เป็น นี่ครับ ใช้เป็นกบยางจิ๋วครับนี่ครับ กบยางจิ๋วเบ็ดหนึ่งเบอร์หนึ่งครับ เดี๋ยวจะลองตีหมายนี้ครับลองไปชมครับว่าหมายนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับแล้ววันนี้ผมจะมีแต้มหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปชมครับ โอ้โห ไม่อยู่ครับผม ใหญ่ด้วย โดน เย่โดนครับผม นี่ครับ เป็นปลาช่อนครับนี่ครับโดนจนได้ครับ เป็น
Wow.
กบยางจิ๋วครับ ครับสีเหลืองครับ ที่แรกผมเอาสีแดงตีครับมันก็กัดครับแต่กัดไม่อยู่ครับผมเลยเปลี่ยน เป็นสีเหลือง เบ็ดมันใหม่หน่อยครับนี่ครับโอเคครับ แต้มแรกครับผม เดี๋ยววันนี้จบก่อนครับเดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับหมดเวลาแล้วครับ ก็ หาตีมาไกลเลยครับ ก็มีกัดอยู่ครับแต่ได้ก็ได้ตัวแค่ตัวเดียวครับ ก็ยังดีว่ายังได้ครับเพราะว่าผมก็เลาะตีไปเรื่อยครับ มันไม่ค่อยกินครับ ก็พอจะมีแต้มให้ได้ดูกันครับ มัน ปลามันเหมือนโดน ไปตรงไหนมันเหมือนโดนแห่โดนข่ายซะเยอะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ